เอาแกงเกาเหลาเพิ่มบ่
มาจากแคลิฟอร์เนีย มาจากยูทาห์
อ๋อ อยู่ทาง ป้าสิพาไปเบิ่ง อ้ายชื่อหยังเกาะ อ้ายแต่งเนาะ อ้ายน้อย เอื้อย เอื้อยตู่ เอื้อย ได้ ยินดี ยินดี ขับเป็นอยู่บ่ ลองขับเบิ่ง
เอ้ย อ้ายคนหล่อ ซื้อบักถั่วซอยเด้อ บ่แพงดอกนั่นนี่นะ
คันเพิ่นบ่เอาเลยซื้อให้เพิ่นซะกันซะ เอาบ่ลูก เอาแม่เพิ่นให้ ไปเสียเงินบ่ ไปได้เงิน ไปเสีย
ไปแจกเงิน
ไปแจกเงินบ่
บ่ เอา สิว่าหยังล่ะ พวกเจ้าสิว่าหยังล่ะหั่นน่ะ
มันฮ้อนเนาะ ขายยามฮ้อนแบบนี้แหละทุกคน ปิ้งไก่ก็มีตัวใหญ่ๆ แต่นี่เขาขาย 150,000 เนาะ
แม่น
กะสบายดี สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคน มื้อนี้ก็มาพบกับช่องเจ้ขาวเหมือนเดิม ที่เพิ่มเติมก็คือสิมาพักปิ้งไก่ เพราะว่ามี FC เพิ่นมาแต่เมืองนอกเนี่ย เพิ่นมาแวะกินโดยเฉพาะเลยเนาะ เพิ่นก็จัดชุดใหญ่ไฟกะพริบสามโตนี่ มีตัวใหญ่ๆ จักหน่อยสิพาไปเบิ่งว่าเพิ่นมาจักคน เพิ่นนี่เป็นไผมาแต่ไสเนาะ หน้าก็หล่ออยู่บ่ มันก็งามกว่าตัวจริงอยู่บ่
โอเคอยู่
โอเคอยู่เนาะ ก็ฮ้อนๆ เด้อทุกคนเนี่ย พี่ ได้ปะ
เออ ได้
ได้ปะ
เออ
นี่ตัวใหญ่เนาะ เพิ่นมาประมาณห้าหกคน มื้อนี้อยู่ในห้างอย่างเดียว บ่ได้ไปไสทุกคน เพราะว่าน้องสาวไปหยังเกาะ เพิ่นไปไสเกาะ
เวียงจันทน์
เพิ่นไปเวียงจันทน์ ไปขึ้นเฮือนพี่ชาย แต่อันนี้ขอโต เพราะว่าบ่มีไผไปหมดแล้วกะอันนั้นแหละเนาะ บ่มีไผขาย มันกะบ่มีรายได้นะ เพราะว่าช่วงนี้หาเงินก็ยากหน่อยหนึ่ง เป็นตาแซ่บ อันนี้ก่อน เพิ่นมาเพิ่นก็สั่งตำบักถั่ว ตำบักหุ่ง บักแตง เพิ่นมาแต่อเมริกาเด้ ก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆ เพิ่นก็ตามมาจนฮอดจนเจอเนาะ ก็ถือว่าเฮาก็ขอบคุณเพิ่นแหละ เฮาก็โชคดีเนาะ ที่ได้เฮ็ดยูทูบ เวลาเฮาไก่ฮ้อนๆ ใส่เนาะ บ่แม่นบ่อยากใส่ดอก อยากทุกคน บางคนเขาถามว่าเป็นหยังเวลาตัดบ่ใส่ถุงมือนะ เฮาก็อยากใส่อยู่ แต่มันก็ฮ้อนคือแบบนี้แหละ ไก่ย่างมาใหม่ๆ นะ มันฮ้อน จักหน่อยสิเอาเข้าไปเสิร์ฟว่าให้เบิ่งว่ามีไผแน่ ขายไปนำ ถ่ายไปนำทุกคน ไปไสบ่ได้เด้มื้อนี้เนาะ สามมื้อพุ้น เก็บมาเนาะ 14 พุ้นเลยเนาะ 15 ฮะ ขายดี มื้อนี้ขายดี ไปเสิร์ฟก่อนทุกคนนี่ แล้ว เขาจะเพิ่มราคาเพราะว่า
โอ้ย บ่ได้เนาะ
เพราะว่าเพิ่นมาแต่ในโลกยูทูบ อันนี้ซื้อมาจากไส
อุ้ย อันนี้เอามาจากบ้าน
ในบ้านวะ มากกว่าอยู่ตลาดโลมีบ่
โอ้
โอ้ นะ บ่เอาแกงเกาเหลาเลยยังก่อนหรือเอาแต่ เอาแกงเกาเหลาเพิ่มบ่หรือว่าจังได๋
เอา
กินบ่เบิด ตักได้กินบ่เบิด เอานี่ก่อน เดี๋ยวสั่งใหม่
อิ่มแล้วไปไสต่อเนี่ย ไปเที่ยวไสต่อ
เวียง ธาตุพนม
ไปธาตุพนม สินั่งเฮือหรือนั่ง คือว่าเอารถ รถมีพาสปอร์ตบ่ มีน่ะจะเอาไป
คนบ่มี
คนใด
มีคนเถื่อน
ผู้นี้อยากเอาบัตรประชาชนมานำบ่ เออ นั่นแหละ ให้บัตรขาวไป บัตรขาวไป
บัตรขาว
ถ้ามาเอาบัตรขาวแล้วบัตรขาวแจกไปแล้วเอาบัตรขาว มันได้ 3 มื้อเลยบัตรขาว
บัตรเขียว บัตรเขียว
บัตรเขียวแบบคือเขาพอเลยต้องซื้อได้ตลอด
โอ้ ก็ดีเนาะ
คือจะม่วนนะ ปาไปหลายคนแบบนี้
เออ ม่วน
มีอยู่เหรอ
ยากับไข่ติดกัน
แสดงว่าอยู่นี่มีแต่สามคนหนึ่งบ่ หนึ่ง สอง สามบ่ ใจเด้อ ขอถ่ายหน่อยหนึ่งเด้อ <laughs> เป็นคนงามๆ กันเลยถ่ายนะ ขอบใจ ขอบใจ ขอบใจเด้อ ขอบใจ ຂອບໃຈເດີ້ແມ່ເດີ້ ແມ່ຊື່ຫຍັງກ່ອນ ເຮົາກໍຍັງບໍ່ໄດ້ ທິບພະໄທ ພໍ່ເດ້?
ມາຈາກແຄລິຟໍເນຍ ມາຈາກຢູທາ.
ອໍ ຢູທາ ອາເມລິກາຄືກັນເນາະ. ໂດຍ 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 ບະ ໂດຍ ໂດຍ ອ່ະ ຖືກ້ອງແດ່ ຫັນເຂົ້າມາທາງໃນແມ່ ມັນຈັ່ງອັນນັ້ນ ມັນຈະເຫັນທາງ.
ລົດຈັບກ້ອງຖ່າຍຮູບເພິ່ນແດ່ ເອີ ໄປຖ່າຍ.
ອາຫານແຊບ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ.
ຍັງບໍ່ຫາຂາກັບກະ ຄັນບໍ່ໄດ້ໄປກໍມາອຸດໜູນເດີ້.
ຊິມາແວ່ຢູ່ດອກ.
ຂອບໃຈເດີ້.
ເສຽງໂຊກມັນຈະໄປ.
ລອງສ່ຽງໂຊກກ່ອນວ່າຈະໄປ. ຂອບໃຈເດີ້ແມ່ເດີ້. ເອົາເລີຍ ມີ ເດ້ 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 ມັນຕົກສຸກໄປ ມັນໂຄດສອງໜ່ວຍເລີຍ.
ໂອ້ຍ ເອົາມາສອງໜ່ວຍ
ພໍດີແລ້ວ ເພິ່ນນະ ພໍດີແລ້ວ ຍາສອງໜ່ວຍ. ໄດ້ບໍ່ຄັບ?
ໂອ້ຍ ຂອບໃຈຫຼາຍ
ຂອບໃຈຫຼາຍ. ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ
ໄດ້ຂາຍມາ.
ສາທຸ. ສະບາຍດີກ່ອນເນາະ. ໂດຍ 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 ປ້າຊິພາໄປເບິ່ງ. ອ້າຍຊື່ຫຍັງເກາະ? ອ້າຍແຕ່ງເນາະ ອ້າຍນ້ອຍ ເອື້ອຍ
ຕູ້
ເອື້ອຍຕູ້ ເອື້ອຍຄຳ ພໍ່ເດ? ພໍ່ແກ້ວເນາະ. ໂອ້ ຮັກມາເພິ່ນຄືຄົນມາແຕ່ເມືອງນອກ <laughs> ແມ່ເນາະ. ສະບາຍດີ ພີ່ຕໍ່ເນາະ.
ພາເອື້ອຍຈາກອາເມລິກາມາກິນປີ້ງໄກ່ເຈ້ຂາວ.
ຂອບມົກຂອບໃຈຫຼາຍໆ ເພິ່ນກໍມາເບິ່ງອັນນັ້ນ.
ອາກອຍວ່າຊິເອົາແຟຣນໄຊລົງໄປສະຫວັນ
ບໍ່
ໄປປາກເຊ.
ເພິ່ນຊິມາເບິ່ງອັນນັ້ນກັບຄົວໄກ່ <laughs> ກຳລັງຊິແລ້ວ ມາເບິ່ງເລີຍ. ເຮືອນຫຼັງນີ້ເຮົາຢູ່ຜູ້ດຽວ ບໍ່ມີໃຜຂຶ້ນນອນ. ນອນເຮືອນເຮົາກໍໄດ້. ໂດຍ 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 <laughs> ໂດຍ ໄດ້ ໄດ້ ຍິນດີ ຍິນດີ. ຂັບເປັນຢູ່ບໍ່? <laughs> ລອງຂັບເບິ່ງ. ພະແນກຄົວ ພະແນກນີ້ເປັນ
เจ้าเป็นแผนกหนีบ
อันนี้ไม่จักขั้น
ไม่สะประมาณ20,000 กีบประมาณเกือบ40 บาท30 กว่าบาท
แซ่บได้เอาไปปิ้งลองดู
เอา
เอาจาก10 ไม้
เออเอาจัก10ไม้
เอาสิปิ้งกินมื้อนี้บ่สิกินเมิดบ่
ไม้ไป
จักไม้นะ
อ๋อบ่เอาไปหาจะเอาไปปิ้งให้ไป
หาไม้เนาะ
เอาหาค่ะพอ
ไม้ที่
เอาหาไม้
ในตู้ก็มี
เออในตู้เอาได้ให้เพิ่นถือไปก็ได้เอาไปปิ้ง
เออมันมีบีตัวนี้
บ่ไปแล้วดึงออกก็ได้บ่เป็นหยังพี่ต่อแม่นเฮาไปเอามื้อเช้านี่เด้เฮาลงเจ้าเฮาโดย
อยากเอาอาหารแล้วอีก
โดย <laughs> แต่เอารถถ้ากินฟรีบ่คนขึ้นบ่เป็นเด็กขึ้นเป็นบ่ข้าวฮะจักสิจ้างให้ขึ้นเขาก็ขึ้นบ่เป็น ตกแตกแล้วมันต้องขึ้นเอาเสื้อกันย่อนลงนะ
บ่มีลิงบ่อยู่
บ่มีเขาเคยเลี้ยงลิงแล้วเขามายึดของเฮาบ่มีความสามารถ
เออจ้างให้นะนี่นะมาให้กินได้
หวานหวานเอาเลยเอาเลยหันได้บิดเลยพูดถ้าต้นน่ะมันแก่เลย
บ่มีไผอันนั้น
เอาตัวแก่ทั้งเทิงหันเอื้อยดึงเลยฮะ
โอ้ยหักหัก
บ่เป็นหยังมีกกหลังบ้านกันนั่นไดเบิ่งเขาสิดึงให้
หมูเบิดเหลือตะไคร้
เผือไก่กับเผืองัวลองซิมเบิ่งไก่บ้านเฮา
บ่มีเฟิร์สเขา
เผือเขาเผือเขาบ่มีพอบ่มี
อ้าวเจ้าเนี่ยเห็ดเส้นเฟิร์ส
อ่ะเขาเอาแป้ง แป้งมันสำปะหลัง
บ่คืออยู่ใต้อยู่ใต้
อยู่ใต้เขาแป้งข้าวเจ้าเนาะแป้งข้าวเจ้า
แถวโค้งกินเขากินแต่ข้าวเจ้าเนี่ย
ไปอุบลเรื่องไปหาบ้าน
เอาเลยเอาเลยเฮาอยากจะเจ้าบ่อิ่ม
ถ้าแขกถ้ายังกินไหม
มาห่านเฮามาอุดหนุนเท่านี้เฮาก็ดีใจแล้ว
เซโน
ไอ้ต่อดำขึ้นบ่ดำขึ้นบ่เป็นดำธรรมดาได้ดำแห้งเบิ่งในกล้องนะสมัยเขาถ่ายน้ำกันอยู่บ้านนั่นยังก็อยู่บ้านเบาดอนนะ
เฮ้ยเห็นอยู่ทัดโพนนั่นเอง
แม่นเนาะ
เออ
เพิ่นกำลังซื้อเลข
หาเก้าปื้นเลย
หาเก่านะไอ้ยังไม่บอกผมนะผมสิซื้อ
เอาเลยเอาเลยเฮาเห็นจุ๊บกินเฮาดีใจเลยนะฮะยินเฮานั่งยิ้มอยู่เห็นพี่ต่อกินให้แซ่บ
ครับ
แต่มีโอกาสจะไปหลิ่นน้ำเด้อพี่ต่อเพิ่นหิวอะเพราะว่าเบาอันเพิ่นส่วนอยู่วันที่27
ไปไหน
อันนั้นเนี่ยไปเอาวาลินแถววาลินนั่นแหละ
ไปนะ
แต่ค่านั่นเด้ เพราะละปากบิ๊กใหญ่เด้ สิไปขึ้นเฮือนเพิ่น สิไปขึ้นเฮือนเพิ่น
25 26 27 ก็ขาย
ก็อยากไปนั่นอยู่ ลอง
ก็ขาย ก็ไม่เก็บ
เห็นเพิ่นเชิญคำศรีแน่ แล้วก็เชิญน้องน้อย แล้วก็อากอย แล้วก็เฮากับไผแน่แหละ
บัตรเชิญ
ฮะ
คำศรีจะเมียเหรอ
บ่ เพิ่นในยังผู้การบ่หรือจังใดก็ตำรวจนะ เฮาก็บ่ฮู้ เฮาก็บ่จักชื่อ สงสัยเพิ่นมีงานหยังสักอย่างแหละ วันที่
ขึ้นงานงานบิ๊กใหญ่ลงไปหรือเปล่า
เฮาว่าสองจิตสองใจ ก็สงสัยย่านได้ไปอยู่
ไปใช่
ขึ้นเฮือนบิ๊กใหญ่พอ
เขาขอบ่
เพิ่นบอกตั้งแต่เพิ่นบอกสองเทื่อแล้ว
อ๋อ เขาก็ชวนให้
แล้วเพิ่นก็คอมเมนต์ในคลิปอีกเทื่อหนึ่งเป็นสาม มาเด้อ มาเด้อ ซื้อหมากบัวซอยแน่
ซื้อหมากบัวซอยแน่อ้ายเอ้ย อ้ายคนหล่อ ซื้อหมากบัวซอยแน่ บ่แพงดอกนั่นน่ะ คันจะบ่เอาข้อยสิซื้อให้เจ้าไปกันนั่นน่ะว่า
เสีย บ่ซื้อซอยบ่
บ่ซื้อซอยบ่ อ้ายเอ้ย อ้ายคนหล่อ คนงาม
บ่ได้
เพิ่นบ่หลิ้นนำ
เพิ่นบ่หลิ้นนำซ้ำเนาะ เพิ่นอายเนาะ บ่ซื้อซอยบ่เอื้อย อ่ะ ซื้ออีกนะกว่า ซื้ออีกนะ เจ้าคนงาม
ไปแล้วบ่เนี่ย ข้อยพยายามมาสิขายซอยเจ้าก็ขายบ่ได้ซ้ำ
เจ้าให้เราขายก่อน เจ้าก็บอกว่ามันนี่เขาสิแล่น
ขายฝันเฮา
ซื้อบัวซอยแน่ ไผสิโชคดี ไผซื้อบัวซอยเลยโชคดีได้
ซื้อซอยนะ เอาบ่อีหล่ะ ซื้อซอยได้เด้อ
คันเพิ่นบ่เอาเลยซื้อให้เพิ่นซะกันซะ เอาบ่ลูก เอาแม่เพิ่นให้ ขอบใจ เฮ็ดขอบใจ เฮ็ดจังได นบ นบขอบใจ ทูเบิ่งทู เออ คนสวย สรุปบ่ได้เงินเลยเสียเงินเพิ่มเลย
บ่เป็นหยัง
เออ
คนหูนะก็เราบ่อยู่ไปเฮือนแม่เราก็ได้แต่ว่า
แม่น ได้ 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 ไปหลิ้นเฮือนแม่เพิ่นไปกินหมากบัวแซ่บๆ จ้ะ
จากเมือฮอดเฮือนไวๆ แท้ๆ นี่ว่า
เพิ่นอยากเมือเพิ่นฟ้าวเด้ ผัวเพิ่นถ่าอยู่
เจ้ายิ้มเจ้าหัวนี่บ่ฮอดไวขนาดนั้นน่ะ ใส่แม่เจ้า ผู้ใดแม่เจ้า แม่นผู้นั้นแม่เจ้า
<laughs>
โอ้ สองคนบ่เจ้า
แม่นหมดสอง แม่นหมดสองซะบ่
แม่นหมดสอง
บ่ เออ จักปีละผู้นี้ จักปีละลูก ฮะ คือตัวน้อยแท้ 7 ปี
ได้ลูกสาวได้เนาะ ได้ลูกสาว ได้ลูกสาวหลายเฒ่าว้า
มาแต่ขายหมากบัวกะเสียเงิน
ข้อยก็ลืมมาคุ้มเสียเงินนะ
ไปแดดยังเสียเงินได้
ว่าสิให้เด็กน้อยซื้อ ให้เขาซื้อ เขาบ่ซื้อก็เลยให้เขาซ้ำ
เสียเงินซ้ำติ
ไปติดจะเท่าไหร่ 25,000
ไปเสียเงิน บ่แม่นไปได้เงิน ไปเสีย
ไปแจกเงิน
ไปแจกเงินป่ะ
เขาเห็นกูขายเขาก็บ่ซื้อ
เขาบ่กล้าซื้อ นายต่อ
ไปแจกเงิน
มันไปแจกอีกรอบ เขาย้านเด้ มันเลยบ่กล้า
ไปหาเงินไปแจกเงินเขาอีก ขาดทุนทั้งปีเลย
ทั้งขาดทุนทั้งเมื่อยพร้อม อันแม่นหยังเกาะ โอ้ย เฮาอิ่มแล้ว เฮาอิ่มแล้ว ขอบใจหลายๆ พี่ต่อให้กินหลายๆ แน่ มื้อนั้นก็บ่ได้กินปิ้งไก่ซ้ำ
ในนี่กระดูกบ่เห็นมี
มื้อเฮาไปเฮือนบ่าวสุ บ่าวดอน เจ้าก็ยังบ่ได้กินหลาย
เขาข้อยลืมบอกคนนี้ ส่งมาหาว่า ปิ้งอะตัวหนึ่งเนาะ ต้มตัวหนึ่งนะ
อ๋อ โดย โดย
ซดน้ำมันมีแฮง
เฮาก็ลืมถามอ่ะ ก็ลืมโทร แต่โทรกลับถามหั้นนะ มาแล้ว พ่อค้ามาแล้ว
ไปขายก็คือเสียนั่นน่ะ 25,000
เสียเงินเพิ่ม
ไปให้เงินเขา
ไปเสีย 25,000 แล้วก็ว่าเสีย 25,000 อ้าว เขาบ่ซื้อก็เลยให้เด็กน้อยซะ
โอ้
นะ อีโตนเขาเด็กน้อยนั่งอยู่หน้าจอรอจอรออยู่ เพื่อสิเมือฮอดบ้านนี่ บ่แม่นบ้าน
เมืองพีน เมืองพีน
เมืองพีน
โอ้ เป็นเมืองพีน
ประมาณ 100 หลัก
130
เมืองพีนเซโปนบ่ตัว
แม่น แม่น
ว้า ไกลครับ
3 ชั่วโมง คันเฮา 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง
ก็เลยซื้อแล้วบัวนี่
เออ เขาแล่นสองแถว 3 ชั่วโมง
นี่
คันเฮาแล่นรถส่วนตัวเฮาชั่วโมง
ข้อยตั้งไปเฮ็ดคลิปซื่อๆ ไปเฮ็ดคอนเทนต์ซื่อๆ
ฮะ
อ้าว อันนี้แม่นคนมาแต่บ้านนอกเด้อเนี่ย มาเข้ามาหาเจ๊ขาวเนี่ยนะ เออ อันนี้นี่
เอาถ่ายรูปอยู่บ่เดี๋ยวนี้
บ่ได้ถ่ายด้วย เป็นวิดีโอ
นึกว่าถ่ายรูป
15 second 15 นาที
โอ้โอ้โอ้
อันนี้บ่ เอาสิว่าหยังล่ะ พวกเจ้าสิว่าหยังล่ะหั่นน่ะ
ลูกเพิ่นมาอีกแล้วเฮ้ย ลูกเพิ่นเฮ้ย
เฮ้ย บอกมาเฮ้ย บอก FC มา บอก
มาเด้อ มากิน
มากินหยัง ปิ้งไก่เซโน
ปิ้งไก่เซโน
พี่น้องมาเด้อ อยู่อเมริกา ว่าแม่เฮ้ย อยู่ว่าต้นเฮ้ย
เอา
ว่าแม่เฮ้ย
พี่น้องเอ้ย มาหลิ้นมาเที่ยวอยู่เมืองลาว แล้วมากิน
ปิ้งไก่
ปิ้งไก่เซโน
ร้านเจ๊ขาว
เซโนอยู่ร้านเจ๊ขาวเด้อ
แซ่บหล
ມາເດີ ແມ່ສ່ຽວເກດ.
ຄັນບໍ່ຢາກອັນນັ້ນ ຄັນບໍ່ຢາກເຊົ່າທີ່ຢູ່ກໍມານອນຢູ່ເຮືອນເຈ້ຂາວນີ້ກໍໄດ້ຄືກັນ. ທັງກິນທັງນອນວ່າຊະ.
ເຮືອນຫົກຫ້ອງນອນ ຢາກມານອນຢູ່ນີ້ກໍໄດ້.
ເປັນຫຍັງ ບໍ່ເປັນຫຍັງ.
ມີໝາກພອກໝາກພ້າວໃຫ້ພ້ອມອີກ ຕົ້ນໝາກພ້າວໃຫ້ກິນພ້ອມ ຂຶ້ນເອງເພິ່ນວ່າ.
ໝາກກ້ວຍກໍມີ ຫາກບໍ່ສຸກຊ້ຳ.
ເຈ້ຂາວນີ້ຢາກໄດ້ຜົວອາເມລິກາຢູ່ບໍ່ເຈົ້າ?
ຢາກຢູ່
ຢາກໄດ້ຢູ່.
ຊິຫາມາໃຫ້ ຊິຫາມາໃຫ້ຊະນະ.
ກໍໄປຫາພໍ່ເອື້ອຍ ດຽວໄປຫາພໍ່ເອື້ອຍ.
ຢາກໄປ ຖືກເລກກ່ອນ.
ໂອ້ຍ ຖືກເລກ.
ບໍ່ ສະໄໝກ່ອນຍັງບໍ່ເຮັດເຮືອນ ໄປໄດ້ຢູ່.
ລໍຖ້າແຕ່ຖືກເລກເນາະ.
ເອີ ມີບັກຫຼາຍເຮີ້ຍ ມັນບໍ່ມີຫຍັງບໍ່ໄດ້ ມີຄົນເຮົາ.
ມີຄົນຢາກຊື້ບໍ່? ຍົກໄປເລີຍ ເຮົາຊິຂາຍ.
ຂາຍແລ້ວຈະໄປຢູ່ໃສລະ?
ບໍ່ ເຮົາໄປຢູ່ບ່ອນເກົ່ານີ້ກໍໄດ້.
ແມ່ນແລ້ວ ເຮືອນເກົ່າ.
ແມ່ນ ມັນມີສາມຫ້ອງນອນເດ້.
ໂອ້ ນ້ອຍມາກິນດູໄດ້.
ຕົວກັບເຮົາຄົນລະຫ້ອງ.
ເອົາຈັ່ງຊັ້ນກໍວ່າຈັ່ງຊັ້ນກໍໄດ້.
ຕ້ອງຂາຍໄດ້ມື້ລະ 2 ລ້ານ.
ຂາຍນະ.
ຂາຍໄກ່.
ກໍຄືເຮັດໜ້າຫຍຸ້ງຢູ່.
ນ້ອງຕໍ່ບໍ່?
ມາຂາຍຜູ້ບ່າວເຈີ.
ບໍ່ ອາຈານຜູ້ບ່າວບໍ່ເນາະ. ໜ້າພີ່ຕໍ່ຄືຫຍຸ້ງໆ.
ບໍ່ນະ ເພິ່ນມາແຕ່ຈັງຫວັດສຸລິນເມື່ອຍ.
ຂາຍບັກບົວໄດ້ເທົ່າໃດອ້າຍ?
ຂາຍບັກບົວໄດ້ເທົ່າໃດອ້າຍ? ເພິ່ນຖາມມານະ.
ຂາຍບັກບົວໄດ້ເທົ່າໃດ?
ເສຍ 25,000.
ບໍ່ໄດ້ຂາຍ.
ເສຍເງິນເດ້ ບໍ່ໄດ້ຂາຍໄດ້.
ບໍ່ໄດ້ຂາຍ
ບໍ່ໄດ້ຂາຍ ເສຍທັງອີກ 25,000 ຕື່ມອີກ.
ຂາດທຶນ.
ຂາດທຶນນະ.
ເສຍຫາຍ.
ເສຍຫາຍ.
ຫຼຸບທຶນ.
ຫຼຸບທຶນ. ຄົນອື່ນເຂົາຈະຂາຍໄດ້ເງິນ ມີຜູ້ນີ້ຂາຍເສຍເງິນ. ໃຫ້ພີ່ຕໍ່ໄປຊົນໄດ້ເງິນເນາະ.
ໂອ້ຍ ໄດ້ ໄດ້
ໄດ້ແນ່ນອນ ເຮົາສອງຄົນນະ. ເຮົາ
ຄຸຍກັບຜູ້ບ່າວ.
ນິໄສຜູ້ບ່າວຂ້ອຍ ຊື່ຫຍັງ? ຊື່ຫຍັງຜູ້ບ່າວ? ອຸ້ຍ ຕາຍແລ້ວ ຢາກ ຂອງເຮົາຫຼືຂອງໃຜ?
ຂອງເຈົ້າ.
ແນ່ໃຈ ແນ່ໃຈ.
ບ່າວແຖວນີ້.
ບ່າວແຖວ ອໍ ບ່າວແຖວບໍ່ແມ່ນຜູ້ບ່າວເຮົາໃດ.
ເອົ້າ
ຜົວເຮົາ.
ໂອ້ຍ ບ່າວແຖວຟັງໄວ້ເດີ.
ເອີ ບ່າວແຖວຄືຜົວເຈ້ຂາວ ເພາະວ່າໄດ້ເສຍກັນແລ້ວ. ເຮົາປ້ຳສຸດລິດ ເຮົາປ້ຳສຸດລິດ ບ່າວແຖວ.
ແຖວເສຍຫາຍ ຈະຕ້ອງໄປຂໍແລ້ວເດ້.
ບໍ່ ເຮົາຕ້ອງມາຂໍເຮົາໄດ້ ເຮົາເປັນແມ່ຍ່າແມ່ຍິງເດ້.
ໄລ່ເງິນ ໄລ່
ໄລ່
ເພິ່ນຈ່າຍແລ້ວ.
ເຂົາບອກວ່າຖ່າຍຮູບໄປເບິ່ງເບຍມືຢູ່.
ບໍ່ ນ້ອງຖ່າຍວິດີໂອຢູ່ ວ່າຊິ ເຮົາເອົາທີ່ເຜີນີ້ແຫຼະຈະງາມ ຄັນເຮົາຕັ້ງໃຈບໍ່ງາມໃດເນາະອ້າຍເນາະ. ເຫັນບໍ່ ກ້ອງເຮົາປັບໄດ້ຢູ່ງາມກວ່າ. ໂດຍ ຂອບໃຈຫຼາຍເຊັ່ນກັນ ໂດຍ ເຮົາກໍຂອບອົກຂອບໃຈຫຼາຍທີ່ມາອຸດໜູນ ໂດຍ ໂດຍ.
ໄດ້ຍິນວ່າໄດ້ມາຮ້ານເຈົ້າແລ້ວ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ແລ້ວ ແລ້ວກໍໄດ້ລົມກັນແລ້ວ.
ໂດຍ.
ໄດ້ມາເຫັນໜ້າຕົວຈິງ.
ເຫັນໜ້າຕົວຈິງແລ້ວ ປີໜ້າມາໃໝ່.
ເປັນນ້ຳ
ໃຫ້เจ้ขาวไป
บ่มาได้ บัดนี้ให้เจ้าได้ไปหา
ได้ ได้ ยินดี ให้เฮาถืกลอตเตอรี่ก่อน
ฮอดมื้อใดเนาะถืกลอตเตอรี่
ก็บ่แน่ใด
ซื้ออยู่บ่ล่ะ
บ่
ซื้อได้แต่สิถืกพอดีนะ
19 ถืกปะ สิออกเลยบ่ หรือว่าไปไสต่อ
สิออกกับสวรรค์
ไปอีหยัง
ไปเที่ยว ฮะ
ปีก่อนเลย
ไปธาตุอีหัง
อ๋อ ธาตุอีหัง ยัง เขาปิดประมาณ 6 โมง ส่ำนี้พอดีไปพอดี ทัน ทัน ตอนนี้พอดีบ่แดด โดย ขอบอกขอบใจหลาย โดย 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 ขอบอกขอบใจหลายเด้อ โดย โดย โดย
ไหว้พระธาตุอีหัง
โดย โดย บ๊ายบาย เช่นกัน เช่นกัน โดย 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 โอเค ขอบใจหลายๆ ที่มาเยี่ยม ไปทางนี้ ออกนี่แล้วก็โง่แบบสิ เนอะ นี่มันบ่อนเวียงนี่ โดย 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 และแล้วเพิ่นก็กลับแล้วทุกคน เอาเนาะ เพิ่นก็มาอุดหนุนซอย เนาะ ก็จังได๋ก็ขอบอกขอบใจนะ คลิปนี้ก็จะจบเท่านี้แหละทุกคนนะ เพราะว่าเพิ่นเป็น FC มาจากอเมริกาเด้ เพิ่นก็อยากมาเห็นตัวจริง เพิ่นก็ลงทุนมาแต่ปากเซพุ้นเนาะ บ๊ายบาย สบายดี สบายดี